แต่ไปเจอพระหานี่มาหลอก คือมันไม่ใช่ไอ้สมีพวกนี้มันไม่ใช่พระแล้วครับ มันไปร่วม ประเวณีร่วม ประเวณีกับผู้หญิงสีกากอฟก็รับสารภาพครับว่าได้คนนั้นเป็นผัวได้คนนี้เป็นผัวนะครับ บางองค์เนี่ย นะครับเป็นถึงเจ้าคณะจังหวัดไม่ยอมรับ นะครับไม่ยอมรับความจริง นะครับบอกว่าของอาตมานี่ไม่มีพยานหลักฐานถ่ายคลิปไว้ตอนร่วมเพศ แค่วิดีโอคอลไปสไลด์หนอน กายสีกากอฟไม่รู้คลิปเยอะไปหมดเลย แล้วกูจะไปกราบไหว้มึงได้อย่างไร ญาติโยม จะไปกราบไหว้ได้อย่างไร และยังมีหน้ามาเป็นเจ้าคณะจังหวัด ผมไม่รู้นะ วงการสงฆ์มันจะต่ำทรามไปยิ่งกว่านี้นะครับ ถ้าท่านไม่จัดการกันเองนะพระ ชั้นผู้ใหญ่ พระชั้นผู้ใหญ่ คือเจ้าคณะจังหวัดเนี่ย เทียบเท่าก็เป็นตำรวจก็ผู้บังคับการ ถ้าเทียบเท่าฝ่ายปกครองก็ผู้ว่าราชการจังหวัด นะครับมันมีเรื่องอย่างนี้มีพยานหลักฐานอย่างนี้เนี่ย ท่านต้องย้ายมันออกมา อย่าให้มันเป็นเจ้าคณะจังหวัดจะย้ายมาประจำวัดก็ได้จะไปอยู่วัดอะไรก็ได้ปลดตำแหน่งทางปกครองก่อน และมันจะสู้คดีมันจะวิ่งคดีเอาเงินไปยัดสีตากอบว่า ถึงชั้นศาลแล้ว ชั้นพิจารณาแล้วมึงกลับคำหน่อยอีกอบไถอีกรอบหนึ่งก็ได้แต่ว่า ระดับมึงมาสไลด์หนอนโชว์เนี่ย มันก็ยอมรับไม่ได้แล้ว แต่เดี๋ยวตำรวจเอาไม่ใช่ตำรวจพยานหลักฐานมันอยู่กับตำรวจครับเดี๋ยวให้คลิปหลุดดีกว่าแล้วมึงจะมีหน้าออกบิณฑบาตหรือเปล่า มึงจะมีหน้าออกไปบิณฑบาตหรือเปล่า แต่ผมว่า มันผิดวินัยสงฆ์ชัดๆอยู่แล้ว นะครับ หน้าด้านเหลือเกินมันผิดวินัยสงฆ์ชัดๆอยู่แล้ว โอ้โหไอ้เหี้ยไม่รู้จะไปทำมาหาแดกอะไรอะสิถ้าสึกอะ แต่ว่าพระชั้นผู้ใหญ่ครับเรื่องนี้ท่านลงมาจัดการครับ ท่านต้องลงมาจัดการต้องย้ายมันออกจากตำแหน่งก่อน วนเลย ด่าพระก็ไม่ได้ด่าสีกาก็ไม่ได้อันนี้ผมว่าเราเป็นผู้ใหญ่นะ เราเป็นผู้ใหญ่ ต้องจัดการครับไม่นั้นวงการสงฆ์มันเสื่อมเสีย ท่านคิดดูว่ามีตั้งหลายพันคลิป และจะไปโยงพระอีก กี่องค์ก็ไม่รู้ นะครับ ไม่รู้จะไปโยงพระกี่องค์ ก็ไม่รู้ ย้ายก่อนครับอย่าให้มันไปบวชพระ เป็นอุปัชฌาย์ก็ไม่ได้ มันจะเป็นเจ้าคงเจ้าขุนหาอะไรอย่างเงี้ย ถ้าสมมติว่าผมเนี่ยไปบวชแล้ว ไอ้สมีนี่มันเป็นอุปัชฌาย์ผมมันก็พาเขาขาดไปด้วยเพราะว่ามันปาราชิก แต่เนี่ยคือวินัยสงฆ์
แล้วบทบาทของเถรสมาคม
โอ้ ถ้าประเทศลาวติดคุกกันชิบหายหมดเนี่ย นะครับติดคุกกันหมด แต่ว่าอย่าคิดนะครับ ฝากผู้การเต่า กับเลขาโกด้วย หนึ่งเขาเป็นเจ้าคณะจังหวัดเนี่ยถือเป็นเจ้าหน้าที่เป็นพนักงานเจ้าหน้าที่ตรวจสอบเส้นทางการเงินมันโอนเงินไปให้สีกาก็ดำเนินคดีอาญาเอามันเข้าคุกไปเลย นะครับเอามันเข้าคุกไปเลยนะครับ มันไม่ไหวครับโอ้โห ตำรวจทำไมไม่เกษียณพลตำรวจเอกใช่ไหมครับ แหม่หนู ได้เป็นนายพลนี่ก็บุญตายห่าแล้วนะครับได้เป็นนายพลนี่ก็บุญแล้วลูก เอาลูกชายผมนะลูกชายผมคนโตเนี่ย จบในร้อยตำรวจได้เกียรตินิยมดีมาก จบปริญญาโทปริญญาเอกที่อเมริกา เป็นรองผู้การมา6 ปีแล้ว ยังไม่ได้พลตำรวจตรีเลย <laughs> ผมได้พลตำรวจโทนี่ก็ถือว่าบุญแล้วลูกนะครับ นะผมก็มาจากจบรามคำแหงเองลูกชาวนาจบรามคำแหงนะฮะ แถมก็ปากหมาอย่างนี้ด้วย นะครับด่าผู้บังคับบัญชาตั้งแต่ตอนเป็นสารวัตร นะครับรอดมาได้อย่างนี้ก็ดีแล้วอย่าไปว่าเป็นต้องเป็นพลตำรวจเอกเลยเกษียณมาก็เป็นตาแก่คนหนึ่งเนี่ยนะครับเกษียณมาก็เป็นตาแก่คนหนึ่ง ยศถาบรรดาศักดิ์นอกกายจริงๆลูกนะ แต่ว่าแหมมันรับไม่ได้ครับรับไม่ได้กับไอ้เจ้าคณะจังหวัดองค์นี้นะฮะ ไอ้ก๊อฟมันก็บอกผัวมัน ส่งเงินให้ใช้และไอ้นี่แสบกับเขานะ งีกับเขาเลยนะครับวิดีโอคอลมาสไลด์หนอนทุกวันเลยไอ้เหี้ยเนี่ย แก่ก็แก่มึงนี่ นะฮะ อย่างอาจารย์มิสุโอะเนี่ยนะ ผมเนี่ยไปฝึกวิปัสสนาที่อาจารย์มิสุโอะที่ทองผาภูมิเนี่ย ไอ้นั่นผู้หญิงมา ปล่อยเหยื่อ นะครับทำเป็นจะพาพระอาจารย์ไปทำการรักษานะครับแค่อาจารย์มิสุโอะมองนมเขาแล้วก็โอ้ยจิตปั่นป่วนแกสึกเลยรู้ว่าจิตไม่บริสุทธิ์นะครับ แกสึกเลยอาจารย์มิสุโอะแต่อันนี้ หนอนยังแข็งมันแดกยาโดปสิแม่นถ้าค้นกุฏิก็คงจะไวอากงไวอาก้านะครับกำลังวัวทะเลิงหนุมานประสานกายอะไรก็ไม่รู้นะครับมา ท่านเห็นหนอนมาแล้วจะสมเพชครับไอ้เหี้ยพับไปพับมาก็ยังจะพยายามอยู่นั่นแหละนะฮะ ผมดูคลิปแล้วกูจะอ้วกไอ้ห่ามึงเนี่ย เอาเหอะญาติโยม ใครจะไปเข้านะครับใครจะไปเข้าวัดวะ นะครับ มันหมดสภาพกับมาเนี่ย ไอ้ตำรวจเนี่ยมันมีความจำเป็นต้องดูคลิปเพื่อเป็นพยานหลักฐานนะครับ บางองค์เนี่ย มันไม่ปาราชิกนะครับไอ้เวรนี่ใช้ลิ้นอย่างเดียว <laughs> มันบอกมันไม่ปาราชิกอะท่าน นะครับ คือถ้าปาราชิกเนี่ยถ้าเปรียบเทียบกฎหมายอาญามันก็เหมือนกับ อวัยวะเพศชายสอดใส่ในอวัยวะเพศหญิงแม้กึ่งองคุลีเข้าไปนิดเดียวนะครับ แต่มันบอกของมันเหี่ยวแล้วมันใช้ลิ้นอย่างเดียวอีกคนบอกมันสไลด์หนอนอย่างเดียวหนอนก็พับไปพับมานะฮะตายตาย ศาสนามันจะอยู่ได้อย่างไงนะครับ ผมก็ไอ้ห่าแม่งต้องยกเว้นไม่ไหว้ผ้าเหลืองแล้วไม่ค่อยไว้ใจนะฮะมาเนี่ยไหว้พระพุทธเจ้าดีกว่า ท้อใจ สำนักพุทธแม่งเงียบเป็นเป่าสากเลยไปไหนก็ไม่รู้สำนักพุทธ สำนักพุทธ อ้าวมันเนี่ยไปแล้วมันจำกัดสิทธิ์ผมแล้วปิวไปแล้วช่องนี้ อ้าวพอไปพูดเรื่องอื่นไปพูดเรื่องอื่น นะ ไปพูดเรื่องอื่น มันเหลือช่องเดียวช่องสำรอง พอแล้ว
มันโป๊เกินไปอ่ะ มันเกินเรทอาร์แล้ว
มันเรื่องจริงนะ เรื่องจริงพอไปตรวจดูคลิปวิดีโอแล้วตำรวจก็ทุเรศทุลังไอ้เต่ามึงกินข้าวไม่ลงหลายวันก็แล้วกันนะครับ ไอ้จรูญเกียรติปานแก้วอะไอ้เต่านะครับแล้วก็ไอ้ เลขาปวทเลขาโกภูมิสารเนี่ยนะครับ มันดูแล้วมันทุเรศ มึงนึกภาพคนแก่รุ่นกูเนี่ยนะครับมา โอ้ยมันเหมือนเปรตนะฮะเหมือนเปรตนะครับ โอ้ยเวรนะปลิวแล้วจะไปตามทางไหนแล้วมันก็ไม่มีช่องแล้วลูกเปิดกับเขาสองช่องเนี่ยนะครับ
ก็เว้นวรรคพระไปก่อนเข้าแผ่นบวชไหมคะ
เห็นอย่างไรทนายรณรงค์เปิด 10,000 ชื่อแก้กฎหมายให้พระมีเมียได้ แก้ปัญหาสีกาตบทรัพย์ ก็เอาครับผมว่านะ พระมีเมียได้ก็ เอาไปเถอะเอาแบบฤาษีชีไพรก็ได้ให้พระแก้ในเมื่อมันแก้ อย่างนี้ไม่ได้นะ <laughs> เป็นพระมีเมียได้ก็ทำมาหาแดกเอาสิอย่างนั้นพระนาเอาก็แค่นั้นแหละนะครับ
จะเป็นพระทำไม
มันไม่เป็นไรครับ กูก็ไม่ทำบุญนะครับกูไหว้เจ้าดีกว่า นะกลับไปเอาแบบกงอะ กงกับอาม่าไหว้เจ้า หมู พวงหนึ่งต้มนึ่งไปถวายไก่ถวายเหลือครบอยากกินอะไรก็ไหว้เจ้าอันนั้นเหลือครบไอ้ห่าถวายพระแล้วแม่งเป็นเศษเป็นเดนด้วยก็ไม่เอาแล้วครับมานะ หรือไปนับถือศาสนาอิสลามก็ได้ไม่ต้องเสียตังค์นะฮะมาเนี่ย ศาสนาพุทธนี่โคตรเปลืองเลย เปลืองจริงๆงานศพคุณพ่อผมนะ โอ้โห หมดไปตก600,000 กว่าบาทอะ เราเนี่ยไม่ได้จัดใหญ่ ไปอยู่วัดบ้านนอกแต่เวลานิมนต์พระเนี่ย ท่านเจ้าคณะตำบลท่านก็นิมนต์พระทั้งตำบลมาพระมาเป็นร้อยเลย แล้วก็บอกให้ซื้อไอ้ ผ้าไตรจีวรน่ะผมเห็นแล้วก็ไม่ได้บุญแล้วครับ ผมก็หงุดหงิดจะเอาไปทำเหี้ยอะไรนักหนาผ้าไตรจีวรเยอะแยะหมดเลย ชุดหนึ่งก็ 2,000 2,000 2,000 กว่าอย่างเงี้ย แล้วพระมาเป็นร้อย นะครับ ไอ้เราก็ไม่ไหวเว้ยกูนิมนต์4 องค์ก็ได้งานศพอะ นิมนต์แค่4 องค์นะครับสวดก็แค่นั้นแหละ แต่ว่า เขาเห็นว่างาน พ่อผู้การ เลยนิมนต์พระมาทั้งหมดเลยผมก็ไม่ค่อยได้บุญแล้วครับเพราะไม่เต็มใจทำนะครับหงุดหงิดด้วยนะครับหงุดหงิดด้วย นะฮะ แล้วก็ต้องทำอาหาร ที่จริงเรานิมนต์พระมาที่บ้านเนี่ยซื้อก๋วยเตี๋ยวแห้งถวาย องค์ละห่อก็พอนะ องค์ละห่อและน้ำขวดหนึ่งก็พอเพราะพระก็คน นะครับพระก็คนโอ้โหนี่ทำอาหารกันเยอะแยะเลยนะครับ แก้กฎหมายแก้ระเบียบศาสนาพุทธก็ เอาแบบศาสนาอิสลามก็ดีเหมือนกันถ้าใครจะร่ำจะรวยอะไรอย่างไงก็ช่างก่อนพระอาทิตย์ตกดินเขาต้องฝังดินศาสนาพุทธก็ให้สวดสักคืนเดียว นะครับสวดสักคืนเดียวนะครับ นะฮะ และใครถวายพระเนี่ยเอาแบบกฎหมายนักการเมืองก็ได้ ข้าราชการนักการเมืองรับสินบาทค่าสินบนเกิน 3,000 บาทเนี่ย มีโทษ เอาพระเนี่ย ถ้าใครรับ ปัจจัยเกิน 1,000 บาทเนี่ยให้มีโทษ ผมบวชแป๊บเดียวนะตอนไปบวชรู้สึกจะ15 วันนะ ยังเหลือตังค์มา10,000 กว่าบาทเลย ไม่ได้ทำหาอะไรเลย คือพอบวชปุ๊บเขาก็นิมนต์ผมไปเป็นพระอันดับยังสวดอะไรไม่เป็นเขาถวาย100 100 100 เดี๋ยวบ้านนั้นก็มีงานขึ้นบ้านใหม่ก็ไปนั่งสวดก็ไม่ค่อยเป็นกับเขานะครับเอาตาลปัตรบังไว้นะครับบทสวดตั้งแต่สมัยเป็นนักเรียนก็พอสวดได้ ยังได้เป็นหมื่นนะครับ ยังได้เป็นหมื่นนะบวชแป๊บเดียว15 วันนะถ้าไปอยู่วัดใหญ่ๆนะไปเคาะโลงศพอันนี้จังวัฏสังกาลาก็สะเดาะเคราะห์และ100 100 บาท
เดี๋ยวนี้ร้อยไม่มีแล้ว
ไปเอาวัดที่ บางวัดเขาก็ดีนะเขาพัฒนา สร้างวัดสร้างวาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ สร้างวัดสร้างวาอะไรเนี่ยสร้างถาวรวัตถุสืบทอดพระพุทธศาสนาไปเนี่ยผมก็ นั่นนะ วัดธรรมกายนี่ก็ ผมแม่นทำไปเป็นแสนนะครับ เพราะเขาไปสร้างโบสถ์รูปหัวนมอะรูปนมอะ คนอื่นก็มองเฮ้ยโบสถ์อะไรวะพิเรนเหลือเกินแต่ผมกลับมองอีกแบบหนึ่งไอ้โบสถ์ทรงแหลมๆมีกระเบื้องอะไรเนี่ยเดี๋ยวมันลมพายุมามันแตกมันหักนะครับแต่อันนั้นเนี่ยเขาก็ให้ทำว่าใครนั่นก็ให้เขียนชื่อเขียนนามสกุลไปถวายนะครับลองกดคอมพิวเตอร์ดูสิแดกเงินกูไปเป็นแสนเหมือนกันนะครับมาเนี่ยเราก็ เผื่อมันจะโบสถ์นี้มันจะอยู่ได้เป็นพันปีนะครับโบสถ์โดมเป็นโดมรูปนมไม่ใช่ลามกอนาจารนะ นมของสุภาพสตรีเนี่ยเป็นแหล่งที่กำเนิดบุตรมาและบุตรเนี่ยเจริญเติบโตมาโดยกินน้ำนมจากมารดา แต่บางคนก็ว่าเป็นจานบงจานบินอะไรนะครับผมไม่ได้สายไหนนะครับ วัดไหนว่าดีผมก็ไปนะครับแต่โมโหไอ้เฮียแย้มแดกกูไป 5,000 นะครับไอ้มหาแย้มเราไปกราบตีนมันยังดีเลยนะครับทำบุญวัดไร่ขิงไงไปไหว้ตอนเป็นรองผู้จัดการเป็นหัวหน้าศูนย์สืบสวนอยู่2 ปีเป็นรองผู้จัดการอยู่นะครับ วัดไร่ขิงมีงานเราก็จะไปนะครับกราบและได้เจอเจ้าคุณแย้ม เราก็ถือว่าดีใจแล้วนะครับจะทำ100ก็แม่เขาระดับเจ้าคุณเว้ย ต้อง1,000นะครับโอ้โหพอมีข่าวนี่ก็โมโหไอ้แย้มหนักกับเขาเลยนะครับไอ้ห่าเขาแค่โชว์โป๊ให้หน่อยนะฮะ ไม่เอาอะด่าพระทีไรปิวทุกทีเลยช่องอะนะฮะ ไอ้องค์อื่นเนี่ยผมยังไม่ค่อยโกรธเท่าไหร่เพราะผมไม่ได้ไปถวายเงินมันนะครับไอ้เฮี้ยแย้มนี่เล่นผมก็ ไปแล้วด่าไอ้แย้มปิวไปแล้วนะครับ สงสัย เนี่ยเดี๋ยวนะเหตุผลการละเมิดเดี๋ยวนะ